มาเพื่อนกินกัน ตำง่ายๆไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ไม่ได้โมงจะบ่ายสองแล้วเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวจะตำแตงกินพี่หมื่นไปนอนละกินข้าวเสร็จแล้วยายเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะตำแตงนี่กินกับกระเทียม ป่าที่ไปเก็บมา ตำเปล่าๆนี่แหละเพื่อนๆไม่ได้ใส่อะไรเลย เอา เอาไอ้มะเขือแช่แข็งมะเขือเทศแช่แข็งมาตำ สับ มาเพื่อนกินกัน ตำง่ายๆไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ไม่ได้ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่อะไรตำแค่นี้แหละ กินแค่นี้แหละ เน้นผักกระเทียมป่านะคะ มาเด้อ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เยตะ มาเพื่อนๆ <laughs> ยายว่าจะไม่ไม่ถ่ายให้ดูถ่ายให้ดูนิดนึง กระเทียมป่า ไม่ไม่กรอบกรอบอร่อยเพื่อนๆ อันเราปลูกไม่ได้ วันนั้น มันติดรากไป ไปปลูกมันไม่ขึ้น มันขึ้นมาแค่นี้มันก็อยู่แค่นี้ มันกรอบ มันหอมมันกลิ่นออกกลิ่นกระเทียม หวานหวานฉุนฉุนเผ็ดนิดนิด หมูสามชั้นอบ กระเทียมดอง อืม แฟนยายซื้อดินมาให้สองถุง อยากจะไปเอาดินใส่กระถาง เอามาเพาะ ผัก พวก แมงลักโหระพา กะเพรา อืม <laughs> ยายขอกินก่อนเนาะ อืม